ในข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับเขาบอกว่านรินทร์นำแผ่นป้ายจำนวน ห้า แผ่นป้าย มาก็มีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด เท่าที่ลูกดูนะ เลขพวกนี้ถ้าเอามาสร้างเป็นเศษส่วนเนี่ย จะไม่มีตัวไหนที่ตัดอะไรกันได้เลย นึกออกไหมลูก จะไม่มีตัวไหนที่ตัดกันได้เลยนะ โอเค ยกเว้นว่าหนึ่งถ้าใช้หนึ่งเป็นตัวหารละ ตัดได้ ตัดได้เป็นจำนวนเต็ม โอเคนะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเอามาสร้างเป็นเศษส่วน อยากทราบว่าจะสร้างเศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งก็คือเศษส่วนปกติใช่ป่ะ เศษน้อยกว่าส่วนใช่ไหม เออ เศษต้องน้อยกว่าส่วน สร้างเป็นเศษส่วนที่มีค่าน้อยกว่าหนึ่ง เศษส่วนปกตินะครับอะ งั้นเราก็ไล่ทีละอันเลยครับ ถ้าเศษเป็นหนึ่ง ถ้าเศษเป็นหนึ่งจะได้นี่นะ ถ้าเศษเป็นหนึ่งนะ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนเจ็ด ตรงนี้ก็สี่จำนวนละ ขยับเพิ่ม เศษเป็นสอง จะได้ ถ้าเศษเป็นสอง เศษมันน้อยกว่าส่วน ตัวส่วนก็เลยต้องเยอะกว่าสอง สองส่วนสาม สองส่วนห้า สองส่วนเจ็ด นี่ก็อีกสามจำนวน ต่อมา เศษขยับเป็นสาม ก็จะเป็นสามส่วนห้า สามส่วนเจ็ด สองจำนวน ต่อมาเศษเป็นห้า ที่เราต้องระวังสักนิดหนึ่งคือถ้าตัวเลขเป็นเลขที่ตัดกันได้เนี่ย นะ แม้ตอนแรกเราสร้างมาเป็นคนละอันเป็นหน้าตาคนละอย่างกัน เรานึกว่าคนละจำนวน แต่พอเราตัดทอนเป็นอย่างต่ำปุ๊บแล้วมันเกิดได้เท่ากันขึ้นมา อันเนี้ยเราก็ต้องระวังนะครับนะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เขากำหนดมาให้ แต่พอแต่จากข้อเนี้ยเลขที่เขากำหนดมาให้มันไม่สามารถทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนั้นได้ เพราะฉะนั้น จะสร้างได้ ทั้งหมด สี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่งก็คือสิบจำนวน